สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับค่ำคืนวันจันทร์นะครับ ก็ มีพรีเมียร์ลีกลงเตะด้วยนะครับกันโชว์เซเรียอาด้วยละกันนะครับ ที่จะนำมาฝากกัน 2 คู่ในวันนี้ละกันนะครับ ทุกท่านที่ติดตามคลิปอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่ม Sport Club นะครับผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 ครับ @gm33 นะครับก็เข้ามารับข่าวสารความเคลื่อนไหวกันได้นะครับ มีคลิปข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลจากบรรดากูรูชื่อดังมากมายหลายคนเลยทีเดียวนะครับ @gm33 ครับ ค่ำคืนวันจันทร์นะครับ 2 ตุลาคมนะครับพรีเมียร์ลีกมี 1 คู่ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับฟูแล่มเจอกับเชลซีเชลซีเนี่ยเป็นหนึ่ง ในทีมของแสลงของผมแล้วกันนะฮะตอนนี้ที่ผมมีความรู้สึกว่าเวลาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วมักจะมีข้อผิดพลาด เชลซี ดอร์ทมุนด์นะฮะพอไม่ยุ่งกับมันเนี่ย มันก็ชนะไปเรื่อยฮะแต่พอไปแตะไปยุ่งเนี่ยนะครับมีปัญหาอยู่เรื่อยเลยแล้วก็อีกทีมคือลาซิโอนะครับประมาณนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องวนกลับมาเชลซีครั้งหนึ่งเพราะมันเป็น Monday Night ครับพวกเขาอยู่อันดับ 14 ของตารางนะครับบุกเยือนฟูแล่ม ไม่น่าเชื่อครับจากยอดทีมนะเชลซีนี่ยังไงต้องอยู่ top four นะครับมาถึงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วยาวมาจนถึงตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 14 ของตารางอ่ะเหลือเชื่อมากๆนะครับคุณภาพผู้เล่นก็ไม่ได้แย่ ชนะไปแค่เกมเดียวนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 ในขณะที่ฟูแล่มเนี่ยยังทำได้ดีกว่าด้วยชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับแต้มก็ดีกว่าอยู่แล้วล่าสุดเนี่ยฟูแล่มก็ 2 นัดหลังสุดชนะลูตันเสมอพาเลตเป็น 2 ทีมที่พวกเขาไม่ควรแพ้แล้วพวกเขาทำได้ตามเป้านะอย่างน้อยนะ 4 คะแนนจาก 2 นัดการเล่นกับพาเลตในการเสมอก็คือการไปเยือนด้วย เชลซีกลับมาชนะไบรตันในลีกครับช่างมันไปก่อนแต่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย3เกมติดนะแพ้ฟอเรสต์เสมอบอร์นมัธแพ้วิลล่า เกิดอะไรขึ้นมาโกซินวาครับมีลาอูคิมิเนสอยู่แล้วนะครับหน้าเป้าแล้วก็สนับสนุนก็จะเป็นแฮร์รี่วิลสันอันเดสเปเรล่าแล้วก็ทางด้านของวิลเลียนนะครับโดยมี ชาว ปานินยากับทางด้านของแฮร์ริสันลีดนะครับเป็นมิดฟิลด์คู่กลางทำเกมผมว่า ตัวผู้เล่นก็ยังไม่ดีซะด้วยไม่ดีเท่าไหร่อ่ะนะฮะมันไม่ใช่แบบโอ้โหขนาดเวสต์แฮมอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับฟูแล่มนะขณะที่เชลซีฮะโอ้โหอามาโดโบย่านิโคลัสแจ็กสันนิโคไลมูดิกนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสลาฮิมสเตอร์ลิง มอยเซสไคเซโดคอนนอร์กาลาเกอร์โอ้โหมันตัวดีๆทั้งนั้นนะครับผมว่าปัญหาคือแนวรับที่มันควรจะดีแต่มันยังไม่ลงตัวนะพวกดีซาซี่เลวี่โควิลหรือว่าเตียโกซิวา มันก็เลยทำให้มีข้อผิดพลาดนะครับแต่ผมว่าตัวผู้เล่นยังไงก็ดีกว่านะครับอ๋อนิโคลัสแจ็กสันติดโทษแบนครับเสียดายลงไม่ได้ก็จะเป็นอาร์มันโดโบย่านะน่าจะประมาณนี้ ผมยังมองความเหนียวของฟูแล่มเข้าใจได้ฮะแต่ ก็มองถึงทีเด็ดทีขาดของเชลซีแล้วกันครับด้วยสถานการณ์ที่มันย่ำแย่แล้วนะครับแล้วก็ฟูแล่มเองก็ความดูเป็นจริงแล้วไม่ได้ดูเป็นเขาเรียกว่าด้วยแฮนดิแคปเนี่ยไม่ได้ดูเป็นรองเชลซีเลยแต่กลับเป็นว่าเชลซีเนี่ย มาเรียกว่าดูมีเป็นต่อถึงครึ่งเสาไฟฟ้าเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเกมนี้ขอย้ำอีกทีแล้วกันฮะซื้อใจเชลซีครับจะเป็นฝ่ายบุกชนะฟูแล่มได้ในค่ำคืนนี้นะครับในขณะที่กันช่วงเซเรียอาผมยกคู่ของซัสโซโลมากับทางด้านของมอนซ่าเหตุและผลคือมอนซ่าแย่ไปหน่อยครับในขณะที่ซัสโซโลกลางๆเพราะฉะนั้นการเจอทีมเล็กแล้วก็การเล่นในบ้านไม่ควรจะพลาดแหละครับอันเดรปินามอนติโดเมนิโกเบลาดีนะครับทางด้านของเนดิมไบรามีรวมไปถึงอามองรอริยองเต้ ดูดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะปินามอนตินะครับศูนย์หน้าตัวเป้าขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนมอนซ่าใช้อันเดียโคปานี่นะครับยืนอยู่เป็น playmaker อยู่ด้านหลังดานิโมต้าและก็ลอเรนโซโคลัมโบซึ่งแน่นอนครับว่าคุณภาพยังไม่ถึงอยู่แล้วในส่วนของทางด้านของมอนซ่ารั้งอันดับที่15ของตารางด้วยยังไงเนี่ย ซัสโซโลดูดีกว่าในแง่ของวิธีการคุณภาพและก็การเล่นในบ้านครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะผิดพลาดด้วยการเสมอหรือแพ้คาบ้านมันคือแย่มากๆแล้วสำหรับซัสโซโลในการเจอกับมอนซ่าในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วจะเป็นเจ้าบ้านซัสโซโลที่เป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3คะแนนเหนือมอนซ่าในค่ำคืนนี้ได้ครับทั้งหมดคือคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ